ก็วันนี้ มาดูรถเกี่ยวครับพี่น้องถึงในแล้ว นี่ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องบาเบียดัมซิ่งครับ นะก็ มีโอกาสครับวันนี้มาดูรถเกี่ยวตัวเองหน่อยว่า คืบหน้ายังนะครับนะ ช่างบอกว่าเร่งให้เต็มที่ครับ ทำไปทำมาพี่น้องเอ้ย ทำจนใหม่หมดทั้งคันแล้วเนี่ย เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับตูดตั้งแต่ตูด ที่ค้ำถังอุ้มเสาเสา เนี่ยใหม่หมดเลยครับ โอ้ไม่เหลือแล้ว เหลือแต่โครงครับเหลือแต่โครงล่างกับถังอุ้มนะครับนะ เพราะว่ามันยังใหม่อยู่มันยังสวยอยู่ครับนอกนั้นก็เราเก็บใหม่หมดเลยครับ ช่างก็เร่งให้เต็มที่ครับ ช่างกู้จัดให้ครับผม แจ๋ว ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่นะครับ โอ้โหสุดยอดครับ ก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรให้ดูเนาะในที่เนาะเอามาดู เอาทีละแผลครับแผลแรกครับเปลี่ยนเสาใหม่ครับ เปลี่ยนเสาใหม่เลย เสาใหม่2ตัวเป็นเสาหน้าสองครึ่งหรือ3วะ เดี๋ยวดูตลับเมตรกันครับ2 ครึ่งครับ FC ครับ2 ครึ่งครับ นี่ช่างก็กำลังโมตู้ให้ครับ ลูกตรงลูกตีเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ไม่เหลือเลยครับ ไม่เหลือเลยเปลี่ยนใหม่หมด ก็งานเนียนครับ เสาใหม่ นี่ก็ใหม่ครับ ตัวนี้เลสครับเดิมเป็นเหล็กนะเปลี่ยนเป็นเลส ลูกปืนใหม่ลูกตีใหม่ใบพัดฟางใหม่ครับ นี่ จัดเต็มเลยเสานี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นเหล็กหน้า4หนา1 นิ้วครับนี่เสาใหญ่ครับ คานรับล่าง คานรับถังอุ้ม แผ่น ใหม่หมดเลยไม่เหลือเลย ช่างบอกว่าไหนๆรื้อแล้วมันก็ ต้องทำนะครับถ้าไม่ทำมันก็ปีหลังเราก็ได้รื้อใหม่อีกนะครับนะนี่ จัดไป ทำปีนี้ปีหน้าไม่ต้องทำครับปีหน้าก็ทำอย่างอื่นนะครับนะ ว่าคำว่ารถเกี่ยวนี่ถ้าใจไม่รักจริง เล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่กล้าลงทุนซ่อมคุณก็เสียเวลาไป1 ปีนะครับ1 ปีเราเกี่ยวครั้งเดียวครับผมแถวบ้านนะ อาจจะมีนาปังบ้างนิดหน่อยครับตามความขยันใครขยันก็ไป ใครไม่ขยันก็นอนนะครับนะ ไม่ธรรมดา โอ้ งานยาวๆเลยครับงานนี้ เวลาผ่านไป2 เดือนแล้วครับนี่ ตะกงตะแกรงก็ใหม่หมดเลยครับ เห็นไหม ขาดตะแกรงใหม่สแตนเลสนะครับ งานเนียนๆเลย จับน็อตทั้งหมดนะครับไม่มีเชื่อมครับจับน็อตทั้งหมดเลย อู่เล็กๆครับเด็กๆทำที่นี่ใช่ไหม นู่นปองฟางก็ ล้อมไว้แล้วนะครับไม่ใช่เหล็กธรรมดาครับเหล็กล้อม ช่างบอกล้อมเอาครับ <laughs> สุดจัดเลยน้อง ลื้อไปลื้อมาได้มาทั้งคัน โอ้ ดี ทำไปเรื่อยครับ เหนื่อยก็พัก นี่ก็จะเป็นหูตะแกรงครับหูตะแกรงใหม่ ช่างจัดให้ครับ เดี๋ยวพาดูข้างบน นี่ครับ ใบพัดฟาง ลูกตีใหม่ครับ บูทเบิร์ดอะไรใหม่หมดเลยครับ สูตรไหนไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆก็คือ สูตรนี้น่าจะเกี่ยวได้ครับ ช่างบอก เอาก็ว่ากันไปนะ งานก็ถือว่าเนียนพอสมควรครับ ทำไปทำมาหมดเป็นแสนครับพี่น้อง ที่แรกว่าจะมาทำหลักหมื่นนะครับนะ แต่ งานไปงานมาลื้อไปลื้อมา มันไม่ได้ครับมันลื้อแล้วเนาะมันอย่างว่าแหละ ทำไปให้มันจบจบ เดี๋ยวตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนแผ่นนี้ใหม่เพราะว่าอันเก่ามัน เชื่อมติดกันแล้วมันขึ้นสนิมหมดแล้วครับ แล้วคานมันจะถ้าเราไม่เปลี่ยนครับก็เลยเปลี่ยนใหม่เลย ที่รับถังใหม่ก็เปลี่ยนเสาใหม่ให้มันจบไปเลย ครับนะ ก็งานที่อู่ก็เต็มอู่เลยครับงานหลายคันมาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คันนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเสร็จไหมนะครับนะ ก็รอลุ้นกันต่อไปแต่ช่างก็ทำทุกคันนะครับคันนู้นก็มีช่างทำของผมก็มีช่างทำ คันนี้วางแท่นเครื่องแท่นปั๊มใหม่ก็มีช่างทำครับ คันนี้รถที่อู่เองนะครับนะรถที่อู่เอง ขายครับเครื่องนี้แกบอกขายอยู่ครับ JO8C นะครับนะ JO8CK นะครับ JO8CK เครื่องสวยๆ ตัวนี้ขายครับขายแสนกว่าบาทนะครับ พี่น้อง ใบแท็กก็ถอดขายไปแล้วครับต่อไปก็จะ แยกตู้แยกปากขายนะมั้งรถช่าง ถอดขายทุกอย่างครับปั๊มก็ขายไปแล้วแต่ซื้อมาใส่ใหม่แล้ว ครับนะรถช่างไม่ซีเรียสครับจะบอกว่าใครอยากได้อะไรถอดให้หมดทุกชิ้น นะครับนะ ช่างโก ผิดตำแหน่งแล้วช่างผิดตำแหน่งแล้วนะนี่
การด้วยคนน้อย
<laughs> หน่อยอีหลีแล้วนี่เบิ่งแล้วหน่อยอยู่บ่ใหญ่ดอก <laughs> โอ้ของแท้ครับนี่มันเป็นถังอุ้มคูโบต้านะครับ ต่ออุ้มคูโบต้านะครับเพราะว่า เดิมเป็นรถกระสอบมาที่นี่ก็ต่อให้ได้ครับจัดเต็มไปเลย งานเนียนๆครับ โอ้สุดจัดครับ ผมชอบนี่ตะแกรงเนี่ยชอบมากครับ สวยแล้วมันดูมาตรฐานดีครับเหล็กหนา ครับนะ ส่วนพวกตู้พวกอะไรก็ด้านข้างอะไรก็โอเคครับแต่แล้วเราลองดูว่าตู้จะคล่องแค่ไหน สูตรไหนก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับนะ สุดจัดครับ ไม่ธรรมดาครับคู่นี้ ทำได้ทุกอย่างครับนี่เกียวดงเกียวดัน ลูกตรงลูกตีอะไรก็รื้อทำทุกอย่างครับมีเครื่องรถตีดินด้วยก็ รับทำหมดครับ สีรถกระบะยังรับทำนะ FC เอาคิดดูจะขนาดไหน โอ้ไม่ธรรมดาครับ อันนี้ก็รอคิวครับรอคิว ของผมเสร็จก็คันนี้น่าจะต่อครับ ต่อได้ครับ ช่างบอกเร่งให้ทุกเจ้าครับ นะครับนะเอาโอเคครับ รอติดตามผลงานกันตอนต่อไปดีกว่าคลิปนี้ก็ รอชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ